ไว้หนวดแก้เคล็ด กลเม็ด มนตรี ช่วงกลางปีถึงปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันภายในรัฐบาลพลเอกชาติชาย เริ่มระอุขึ้น จนทำให้ช่วงนั้นเกิดการปรับคณะรัฐมนตรีอยู่บ่อยๆ ทางด้านเสี่ยหมึก นายมนตรี พงษ์พานิช แม่บ้านพรรคแสบณขณะนั้น ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคม พอมีข่าวว่าจะลอยละลิ่วไปเป็นรองนายก นั่งตบยุงในทำเนียบ ก็รีบวิ่งเต้น เสาะแสวงหาหมอดูโดยทันควัน และรีบแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ด้วยการไว้หนวดงาม ประดุจดังติงลี่ ดาราฮ่องกงชื่อดังจากหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ จนสื่อมวลชนตั้งฉายาให้ว่าติงลี่หมึก ซึ่งเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ถึงการไว้หนวดงานเช่นนี้ว่า ไม่มีอะไรหรอก ผมอยากไว้หนวดมานานแล้ว อยากลองดูว่าไว้หนวดแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร ไม่เกี่ยวเรื่องถือเคล็ดสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างที่เข้าใจกัน แต่แล้วในต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เสี่ยหมึกกลับต้องกินแห้ว ฝันที่วางไว้ทลายลงพริบตา เนื่องจากพรรคแสบถูกปรับออกพรรคร่วมรัฐบาล สู่บทบาทฝ่ายค้าน พิฆาตชาติชาย